อย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้า มาแล้วฮะมาแล้วครับมาแล้วฮะ
ไม่เป็นไรพี่กันให้
มาแล้วครับมาแล้วครับ เข้าสุดเข้าอย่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 าเบียดอย่า
อย่าอย่าอย่าจับผมอย่า
อย่าอย่า
ผมไม่ทำหรอก
ท่าน
มาอย่าจับผม
อย่าเบียด
อย่าจับผมอย่าจับผม เอออย่าจับ
เขาไม่มีเรื่องกันหรอก
ใช่
ไม่ต้องเข้านะไม่ต้องเข้าพี่ชูวิทย์ไม่ต้องเดินนะครับ
ขอด้วยครับขอด้วยครับกว้างหน่อยกว้างหน่อยนายเอาของไหม อยู่นี่ข้างบน
ยังยังยัง
โอเค
พี่พี่ภาพนิ่งครับพี่ภาพนิ่ง
เข้าครับอย่าเข้า
อย่าเข้ากัน
เราถอยหลังหน่อยถอยหลังอย่าจับคุณชูวิทย์นะครับอย่าจับนะพี่อย่าจับ
เป็นไง อ่ะ วันนี้วันนี้ใส่กระโปรงมาเปล่าใส่กระโปรงมาหรือเปล่า ไหนใส่กระโปรงมาเปล่ามามามาขอดูหน่อย มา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 ถอดหน่อยมา มาดิมาดิ วันนั้นหนีไปทำไมอ่ะ มาดิ เอ้ยไม่แน่จริงนะโอ้โถตีกินไปเรื่อย พอไปไหนก็จะตามไป เฮ้ยไอ้สัน เฮ้ย มานี่มานี่มานี่ เอาเสียงดังหน่อยดิ ใส่กระโปรงมาเปล่าเนี่ย ตีกินไปเรื่อยเก่งทุกอย่าง รู้ทุกเรื่อง เอ้ย มานี่มานี่ไม่ทำอะไรมึงหรอก เฮ้ย เอาเลย รับปากว่าไม่ทำอะไรมึง ไม่ต้องกลัว เอาต่อหน้าดีกว่ามึง อย่ารับหลัง อย่าเก่งรับหลัง อย่าตามมา มานี่เลย เอาผมรับปากเจ้าหน้าที่ตำรวจผมไม่ทำหรอกนะมือผมอยู่ข้างหลังเนี่ยนี่นี่ นี่ มืออยู่ข้างหลังนี่ ผมใช้วิธีดีๆคุยไม่ต้องห่วง
ถ้าคุณสันทนะแต่คุณสันทนะไม่เข้ามา
มือผมอยู่ข้างหลังนี่ ได้ไหมเนี่ย เก่งทุกเรื่องรู้ทุกอย่าง ว่าไง ไอ้สันขวาน
อืม
ไอ้สันขวาน
อืม อืม
เฮ้ย เก่งจริงไม่ใช่เหรอไอ้มาเฟียขี้แย ใช่มึงไหมวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่นี่ใช่มึงไหม
อย่าเข้าไปไงอย่าเข้าไปไง
นี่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  ใช่ไหม ไอ้สัน
พี่ชูวิทย์ถอยหลังสองเก้าครับ สองเก้าครับสองเก้า
ถอยถอย สันธนะประโยชน์รัฐกระทำผิดวินัยร้ายแรง
นิดนึงปะ
เกี่ยวข้องกับการพนัน
ขอบคุณครับ
ตั้งบ่อนการพนันกระทำการโดยประทุษร้ายได้เสียบ่อนการพนันผิดกฎหมายขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติหน้าที่
ขอไมค์ลงนิดนึงพี่ ขอไมค์ลงนิดขอบคุณมากครับ
พกอาวุธ มีเหตุให้ออกจากราชการไว้ก่อน หนังสือพิมพ์มติชนฉบับวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลา ข้าราชการตำรวจรองผู้กำกับสำนักงานตั้งกฎตั้งกฎหมายบังหน้าเบื้องหลังเปิดบ่อน เมื่อตำรวจท้องที่จะจับกุมก็เจอความถอย รองผู้กำกับตัวแสบปิดล็อกชักปืนจังก้าจะยิงพวกเดียวกันไอ้สันมึงจะยิงพวกเดียวกันเลยเหรอ สันธนะประยูรรัตน์ พยานหลักฐานสอบสวนฟังได้ความว่า สันธนะผู้ถูกกล่าวหาได้ติดต่อพันตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข โดยโทรศัพท์ไปพูดคุย มึงให้กูเดินไปอีกหน่อยไม่ได้กูขี้ตะโกน ได้พูดคุยว่าเข้าพบตนเองเป็นนายกสมาคม บริหารกฎ สมาคม มีการจัดพนัน เจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนได้นำหมายค้นค้นอาคารสมาคม
โยนมาข้างหลัง
ไหนบอกว่ามึงทำงานต่างประเทศไงทำไมอยู่บางกอกน้อยวะ
รับมาหน่อยรับมาหน่อยครับรับมาหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย นายสันธนะได้ร่วมกันต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่กำลังประทุษร้ายโดยมีอาวุธข่มขืนใจเจ้าพนักงาน เฮ้ย มีความประพฤติชั่วร้ายแรงว่ะไอ้สัน มึงประพฤติชั่วร้ายแรงเลยเหรอ โอ้โหแล้วมึงจะไปตรวจสอบใครได้วะ อะ ไอ้คอแห้งกูไม่คอแห้งหรอกกูว่ามึงเก็บปากไว้ดีกว่า
ทีมเปิดไว้เลยหน่อย
เสือกอุทธรณ์อีกไอ้ควาย มึงไปสวกอุทธรณ์ก็เลยไล่มึงออก เฮ้ยมาดูนี่หน่อย ประพฤติชั่วร้ายแรงเป็นยังไงหมายถึงการกระทำทางเลวทราม ฝ่าฝืนศีลธรรม ประพฤติชั่วร้ายแรง จึงหมายถึงการกระทำที่เลวทรามจงใจฝ่าฝืนไอ้ชั่วเอ้ยไอ้ห่า นี่ มึงถูกยศถอดเครื่องราชว่ะ ถอดยศด้วยไอ้สันไอ้สันขวาน สันธนะออกจากยศตำรวจเนื่องจากทำผิดวินัยร้ายแรง เรียกคืนเครื่องราชโอ้โห น้ำหน้าอย่างมึงจะไปตรวจสอบใครได้วะ อ่ะ
ของครับของของให้คุณชู
มึงจะตรวจสอบใครได้มึงถูกไล่ออกไอ้ควาย ทำงานต่างประเทศมึงทำอยู่บางกอกน้อยนี่เอง ปะโถเอ้ย ทำเป็นเก่งไปตรวจสอบโน่นตรวจสอบนี่ มึงหัดตรวจสอบตัวเองบ้าง เฮ้ยนี่กูฝากอันนี้ไปให้มึงด้วย นี่ ไอ้สันมึงไม่ต้องกลัวกู นี่มึงไปเล่นไว้นะ มึงเล่นพลาดเมื่อไหร่อ่ะ มึงจบแน่ มึงอยากจะชนกับกูไม่ใช่เหรออยากดังไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวจัดให้ เอาอะไรบ่นอะไรมึงอะไรมาใกล้ๆกูนี่ มาใกล้ๆนี่ เสียงดังจังนี่วันนั้นน่ะ ทุบประตู โอ้โห ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าพูดคนเดียวไปในบ้า มึงตีกินหลายทีแล้วกูมาก่อนมึงมาหลังวันนี้มาเจอกูเลยดีกว่า เฮ้ย มึงจะพูดเป็นคนบ้าเป็นคนเดียวเหรอ ไอ้สัน วันนี้ทำเป็นพูดเรียบร้อยนะมึง แหม วันนี้ทำเป็นพูดดีพูดนุ่นเรียบร้อย ว่าไง ว่าไง นาว่าไง เอ้ย มานี่นะ มานี่นะ เอ้ย มึงมานี่ดีกว่า มึงอย่าเป่าปีเลยฮะ ไอ้มาเฟียขี้ยา ไอ้สัน ไอ้ควาย มึงเก่งจริงมั้ยเหรอ มาเจอกูตัวตัวดีกว่า มาคุยกัน อ่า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  เฮ้ย มึงจะพูดอะไรพูดให้กูได้ยินหน่อยวะใส่กระโปรงมาเปล่าวันเนี้ย ใส่กระโปรงมาเปล่า เฮ้ย
พี่ชูบักไว้
ไม่ใช่ มันอยากจะคุยไม่ใช่เหรอที่อยู่ต่อหน้าทำไมไม่พูดวะ ฮะ เฮ้ยนี่ชื่อมึงหรือเปล่าที่ถูกไล่ออกอะ ใช่มึงหรือเปล่า ใช่เปล่า ไปไหนวะ เก่งจริงไม่ใช่เหรอ เอา ไปไหนอะ มึงถูกไล่ออกจากราชการแล้วยังมีหน้าที่ไปตรวจสอบคนอื่น เดี๋ยวดิ ขอคุยกับมันหน่อย คือมันเก่งจริงอ่ะเฮ้ย มึงเก่งจริงมัน